สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ heallamee Channel ค่ะ Channel การพยากรณ์ด้วยโหราศาสตร์ตะวันตกกับอาจารย์มิมี่นะคะ เอาล่ะ เกือบจะไม่ทันนะคะเดือนนี้ แต่ก็ ดีกว่ายังไม่มานะคะ อาจารย์รีบเคลียร์คิวแล้วก็ รีบมาทำคลิปให้นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่เดือนมิถุนายนนะคะ เดือนที่ 6 จบแล้วนะคะ ไตรมาสที่ 2 ของปี 2566 นะเอาล่ะ ก็ก่อนอื่นเลยอาจารย์จะพูดถึงลักษณะของพลังงานในดวงดาวทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ทุกๆราศีเป็นภาพรวมก่อนแล้ว เดี๋ยวอาจารย์จะเจาะประเด็นแต่ละราศีให้นะคะ เรื่องแรกเลยนะคะ ในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนนะ เริ่มต้นเดือนเลย ที่อาจารย์เคยบอกเดือนที่แล้วว่าพลังงานของดาวพฤหัสดวงนี้นะ กับดาวราหู ซึ่งเขาจะทำมุมกันกุมกันนะคะในราศีพฤษภนะ ซึ่งหลายๆราศีเนี่ยส่งอิทธิพล คือต้องบอกว่าทุกราศีจะได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสดวงนี้ และราหูหรือว่าน็อตโนดนะคะ การกุมกันของเขาเนี่ยจะเกิดขึ้น 18 ปีครั้งหนึ่งเนี่ยและกุมกันที่ประมาณ 5 องศาราศีในราศีพฤษภบ่งบอกในลักษณะของพลังงานที่เรียกว่าเป็นสัญญาณจากจักรวาลนะว่าคุณต้องก้าวไปข้างหน้านะ คุณต้องต้อนรับโชคชะตา คุณจะทิ้งความสงสัยและความกลัวอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณกล้าจะเปิดรับโอกาสนะ ช่วงเวลานี้มันเป็นเหมือนช่วงเวลาของการเหมือนการหว่านเมล็ดพืช เมล็ดพืชที่ต้องการการแตกหน่อได้เติบโตในสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์นะคะ ซึ่งมันเป็นช่วงของการขยายตัวด้วย ที่สำคัญดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งการขยาย เป็นดาวแห่งโชคลาภอยู่แล้วนะคะ พอมาเจอกับโหนดนะ จุดคลาด จริงๆโหนดเนี่ยไม่ใช่ดาวนะคะ ทางโหราศาสตร์เนี่ย แต่เป็นจุดคลาดที่เกิดจากเงาจันทร์นะ การทำมุมระหว่างเงาจันทร์กับอาทิตย์ เป็นจุดที่ทางโหราศาสตร์เขียนขึ้นมานะคะ บ่งบอกถึงลักษณะของ กุญแจสำคัญน่ะที่คุณจะพบกับโอกาสในการเติบโตที่มาจากความสัมพันธ์ใหม่ๆหลายคนจะเจอกับความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ อยู่ที่ว่าแต่ละราศีจะเป็นความสัมพันธ์และก็คำว่า connection ในเรื่องใดๆนะคะ โอกาสความโชคดีนี้จริงๆแล้วหลายคนเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณช่วงกลางเดือนพฤษภาคมแล้วนะ ประมาณตั้งแต่ 17 พฤษภาคม หลังจากเจ้าดาวพุธโคจรเดินหน้าตั้งแต่วันที่ 16 17 พฤษภาคมพลังงานของเจ้าโหนดกับดาวพฤหัสเขาก็กุมกันแล้วนะคะ ก็อยู่ที่ 9 องศา 10 องศา แต่ว่าณวันที่ 1 ที่ 2 มิถุนาเนี่ยเขาจะกุมกันสนิทที่ 0 องศา exactly เลยนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานค่อนข้างจะเข้มข้น จักรวาลต้องการให้คุณเชื่อในสัญชาตญาณแล้วก็ประโยชน์ที่จะได้จากโอกาสเหล่านี้ สรุปคือมันคือที่มาของ connection และโอกาสที่ดีในการต่อยอดอนาคตคุณในเรื่องนั้นๆ เดี๋ยวอาจารย์จะเจาะแต่ละราศีนะคะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร แล้วทำอย่างไรถึงจะใช้พลังงานตั้งแต่ต้นปีในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ให้ประสบความสำเร็จให้เกิดผลดีมากที่สุด จักรวาลก็บอกอีกว่าคุณจะต้องจดจ่ออยู่กับเส้นทางของคุณนั่นเองนะคะ คุณมีเป้าหมายอะไรล่ะ คุณมีเส้นทางอะไรล่ะ คุณกำลังคิดอยากทำอะไรล่ะ คุณจดจ่อกับมัน 100% หรือยัง คุณเป็นม้าที่วิ่งแบบใช้ที่ปิดตานะ ม้าแข่งอะค่ะ ม้าที่เขาปิดตาด้านข้าง คุณวิ่งไปให้ถึงเป้าหมายหรือคุณกำลังลังเลกับข้างทางนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือพลังงานที่จะเกิดขึ้น ถ้าคุณเชื่อสัญชาตญาณตัวเองนะคะ คุณเชื่อ คุณไม่กลัว คุณจงก้าวกระโดดไปด้วยความศรัทธา จักรวาลก็จะ พลิกผันนะ พาคุณไปในทิศทางที่ถูกต้องอย่างแน่นอน นี่คือพลังงานตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะ แล้วประกอบกับในต้นเดือนเนี่ย เจ้าดาวอังคาร ตอนนี้ซึ่งอยู่ในราศีสิงห์นะคะ เขาก็ทำมุมเล็งกับพลูโตด้วยสิ ตั้งแต่ต้นเดือน เพราะฉะนั้นหลายๆราศีก็มีเกณฑ์ของอุบัติเหตุเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน พลูโตเล็งกับอังคารไม่ว่าเล็งกับดาวศุกร์อีก ดาวความรักและการเงินอีก หลายราศีก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับความรักนะ อุบัติเหตุ หรืออุบัติเหตุทางความรักด้วยเช่นกันนะคะ หลายคนเนี่ยพอพลูโตกุมเล็งกับดาวเสาร์เนี่ยเขาเรียกว่าเกมในความสัมพันธ์น่ะ ครอบงำหึงหวง การรักแบบบงการหมกมุ่นนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่าราศีไหนที่ส่งผลนะ ก็เดี๋ยวดูราศีของตัวเองก็จะรู้นะคะ ทีนี้หลังจากนั้นวันที่ 4 จะเกิดฟูลมูลขึ้นในราศีธนู ฟูลมูลครั้งนี้เกิดขึ้นที่ 13 องศานะคะ ราศีธนู ส่งผลเกิดฟูลมูลทำมุม square กับดาวเสาร์แล้วเล็งกับดาวอาทิตย์เดี๋ยวนะ แล้วก็ square เสาร์ square จันทร์เสาร์ square อาทิตย์ ฟูลมูลครั้งนี้ เป็น triangle เป็นสามเหลี่ยมที่ทำมุม square กับดาวเสาร์ หลายอิทธิพลหลายราศีก็จะ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ใน full moon ครั้งนี้นะคะ อาจารย์พูดเสมอว่า full moon มันคือการส่องไฟเข้าไปในกล่องที่มืดมิดอะแต่ดูว่าแต่ละคนจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร แต่ผู้ที่รับอิทธิพลของ full moon ครั้งนี้ในด้านที่อาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่ก็ ธนูแน่นอนล่ะนะคะ เมถุนธนูนะคะ มีนนะ แล้วก็กันนะคะ อาจจะรับอิทธิพลที่ไม่ค่อยส่งผลสักเท่าไหร่ในฟูลมูลครั้งนี้ หลังจากนั้นวันที่ 6 นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ลบก่อนนะ เลอะละ คลิปนี้อาจจะไม่ได้เห็นหน้าอาจารย์นะคะอย่าเพิ่งคิดถึงอาจารย์นะคะเพราะว่าอาจารย์หน้ายังไม่พร้อมที่จะออกกล้องนะคะ <laughs> ดาววันที่6มิถุนายนนะคะเจ้าดาวศุกร์นะคะดวงนี้เขาก็จะ enter เข้าราศีสิงห์นะคะตอนนี้ดาวศุกร์อยู่กรกฎาอยู่กรกฎนะคะในเดือนพฤษภาคมพอ6มิถุนายนก็จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ธาตุไฟนะแล้วก็ร่วมพลังงานกับดาวอังคารเนาะเพราะฉะนั้นพวกราศีสิงห์นะคะราศีธาตุไฟนะคะก็จะได้รับพลังงานที่ดีมากๆจากการที่ดาวการเงินกับดาวอังคารเทพเจ้าแห่งนักรบเนี่ยนะคะดาวพลังงานเขากุมกันในเรือน เขาทำมุมส่งผลถึงกันนะร่วมกันในเรือนราศีสิงห์นะคะ12มิถุนายนนะเจ้าดาวพลูโตนะคะ ดวงนี้ ตอนนี้มันอยู่ในราศีกุมเนาะก็จะทำการ retrograde ถอยหลังจริงๆก็ถอยหลังอยู่แล้วแหละมาถอยหลังมาตั้งแต่โน่นละตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะคะก็จะถอยหลังแต่เปลี่ยนจากราศีกุมกลับเข้าสู่ราศีมังกรเหมือนเดิมนะคะถ้าเป็นทางด้านของระดับมหภาคเนี่ยพลูโตหมายถึงเศรษฐกิจเนาะพลูโตหมายถึงเศรษฐกิจพลูโตหมายถึงอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากเศรษฐกิจโรงงานขนาดใหญ่ธุรกิจขนาดใหญ่การเงินขนาดใหญ่รวมไปถึงเรื่องของโรคติดต่อด้วยนะคะโรคระบาดโรคติดต่อการที่พลูโตเนี่ยมาเหยียบในราศี กุมซึ่งเป็นราศีของคำว่ามนุษยชนมนุษยชาติเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความเท่าเทียมนะย้อนกลับไปในราศีมังกร อาจารย์ก็ไม่อยากจะมองเป็นแง่ร้ายนะแต่มันหมายถึงความวุ่นวายกลับไปสู่จุดเดิมอีกครั้งหนึ่งแต่อย่าได้กังวลไปนะคะเจ้าดาวพลูโตก็จะเดินหน้าเข้าสู่ราศีกุมอีกครั้งหนึ่ง11 October ค่ะ11 ตุลาคมปลายปียังไงก็ตามคำว่ามนุษยชนมนุษยชาติอะไรที่เป็นเรื่องของความเท่าเทียมอะไรที่เป็นเรื่องของความเป็นสมัยใหม่เพราะกุมคือสมัยใหม่มังกรคือหัวโบราณจำแบบนี้แล้วกันนะมังกรคือหัวโบราณกุมคือสมัยใหม่เดี๋ยวพลูโตก็ต้องย้ายกลับเข้าราศีกุมวันอย่างค่ำเพราะดาวมันจะโคจรไปข้างหน้านะคะ11 กรกฎาคมทีนี้ส่งผลต่อคุณอย่างไรส่วนมากก็จะไม่ค่อยส่งผลต่อตัวดวงชะตาของเราท่านๆนะแต่จะส่งผลในระดับมหภาคมากกว่านะคะ หลังจากนั้นนะคะร่วมกันเลยเจ้าดาวพุธนะคะก็จะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนละ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดในราศีธาตุลมคนที่มีดาวพุธเป็นดาวประจำตัวก็คือพวกราศีเมถุนราศี เมถุนราศีกันนะคะสองราศีนี้ก็จะได้รับอิทธิพลที่ดีจากการที่ดาวพุธย้ายเข้าในราศีเมถุนนะ โดยเฉพาะพวกราศีคนที่เกิดลัคนาราศีเมถุนก็จะรับส่งผลเต็มๆของดาวพุธนะคะในด้านดีมากๆการเจรจาการต่อรองการพูดคุยจะเป็นบวกที่สุดเลยนะคะ18มิถุนายนนะคะอันนี้สำคัญมากเป็นปรากฏการณ์เด่นๆในปีนี้เลยนะ 18 มิถุนายนเกิดอะไรขึ้นดาวเสาร์ค่ะคุณดวงนี้ เจ้าดาวเสาร์จะทำการ retrograde โคจรถอยหลังในรอบปี ปีนี้เขายังไม่ถอยหลังเลยนะ แล้วดาวเสาร์นี้แหละก็คือดาวประจำราศีมังกรนะ ผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีอำนาจเกี่ยวข้องกับอะไรที่เป็นเรื่องของแอนติคความโบราณ ความคิดแบบเก่า ทุกอย่างจะย้อนกลับค่ะ อาจารย์บอกเลย ซึ่งดาวเสาร์จะโคจร retrograde นะคะ อยู่ในราศีมีนนะ ก็ตั้งแต่วันที่ 18 มิถุนายนนะแล้วก็จะเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งหลังจากประมาณปลายเดือนพฤศจิกานะคะ ประมาณกลางเดือนพฤศจิกาถ้าอาจารย์จำไม่ผิดนะคะ ทุกอย่างอะค่ะมีถอยหลังก็ต้องมีเดินหน้า แต่ส่วนมากแล้วการเดินหน้าเกิดขึ้นแน่นอน แต่การถอยหลังอะมันเป็นแป๊บๆนะคะ เพราะฉะนั้นพลังจักรวาลยังคงบอกเราว่าอะไรก็ตามแหละ มันไม่หยุดนิ่ง การเปลี่ยนแปลงมันจะเกิด แต่สุดท้ายมันจะเดินหน้าของมันอยู่ดีนะคะ ทุกอย่างจะได้เดินหน้าแน่นอน แน่นอน แน่นอนนะคะ ทีนี้วันที่ 18 ก็จะเกิดนิวมูนนะ พระจันทร์เต็มดวง พระจันทร์โคจรรอบใหม่คืนเดือนมืดนะคะ ใน 26 องศาราศีเมถุนเนาะ จะเกิดการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ ก็จะส่งผลต่อราศีใดๆ หลังจากนั้น 22 มิถุนาดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎนะ ปลายเดือนก็แน่นอนล่ะ ชาวกรกฎเตรียมตัวต้อนรับนะคะ ความปังได้ในเดือนถัดไปก็คือเดือนกรกฎาคมนะคะ เพราะดาวพลังงานย้ายเข้าราศีคุณน่ะ มันสุดๆอยู่แล้วในรอบปีนะ หลังจากนั้นนะคะ เจ้าดาวพุธก็จะโคจรอีกครั้งหนึ่งเข้าสู่ราศีกรกฎ ทีนี้เรามาเริ่มกันนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะไปแต่ละราศีกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ Happy Birthday ชาวเมถุนทุกคนนะคะ หรือว่าผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคม จนถึง 21 มิถุนายน คุณถือเป็นชาวราศีเมถุนตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ แล้วก็ลัคนาเมถุนด้วยนะ เรามาดูกันค่ะ ในเรื่องแรกคือการงานก่อนเลยนะคะ ดูซิเรือนการงานของคุณ อาจารย์บอกไปแล้วนะ ดาวเสาร์อยู่ในเรือนการงานเรือนที่ 10 ของคุณกำลังจะถอยหลังในวันที่ 18 มิถุนายนนี้จนถึงพฤศจิกายนเนี่ยเพราะฉะนั้นระวังในเรื่องของการงานดีๆนะคะ ปมปัญหาเก่าๆ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไม่เคยสนับสนุน หรืออะไรที่เป็นเรื่องจุกจิกอิชชูในที่ทำงานก็จะย้อนกลับมาเกิดกับคุณได้ง่ายๆนะคะ ใครที่ยังไม่ได้สะสางสิ่งที่เป็นเรื่องเก่าๆในเรื่องงานระวังนะคะจะย้อนกลับมาเกิดกับคุณให้ปวดหัวนะให้ต้องแก้ไขนะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลย ทีนี้ในลักษณะของคนเก่าๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานโดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่อายุมากกว่าคุณ 7-10 ปี อาจจะเข้ามามีอิทธิพลกับคุณมากขึ้นนะ คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอยู่แล้ว อาจจะย้อนกลับมาเกี่ยวกับคุณนะคะ ก็เตรียมรับมือละกัน จะมาเจอในทางดีหรือไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับว่าพื้นดวงแต่ละคนเป็นอย่างไรด้วยนะคะแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วการที่ดาวเสาร์โคจรถอยหลังในเรือนการงานของคุณนะมักจะนำอะไรที่เรื่องเก่าๆย้อนกลับมานั่นเองนะคะดาวพุธเนาะย้ายเข้าสู่ เรือนที่1นะคะดาวพุธก็อาจารย์บอกแล้วว่าหลังจากวันที่เท่าไหร่นะวันที่12ก็คือกลางเดือนแล้วนะคะเจ้าดาวพุธก็จะย้ายเข้าสู่เรือนตัวเองนะคะเรือนที่1อยู่ในราศีเมถุนส่งผลให้เรื่องงานของคุณนั้นก็จะดีมากไปข้างหน้าก้าวหน้าเรื่องของการเจรจาสื่อสารการติดต่อประสานงานนะคนที่ทำงานเป็นเซลล์ต้องการใช้ปากใช้คำพูดใช้การเจรจาอาจารย์จะบอกว่าการตอบรับดีมากๆคุณจะมีเสน่ห์สุดๆนะในการร้องขอทีนี้ก็จะเหมาะสิกับคนที่ต้องการที่จะเขาเรียกว่าrefer ต้องการจะ request และการขอ offer ใดๆจากทางบริษัทนะคะหรือเรียกร้องก็ได้ใช้คำนี้เลยนะคุณมีเกณฑ์ของการที่จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษนั่นเองนะคะเพราะว่าคุณจะมีเสน่ห์มากๆนะดาวพุธเข้าในเรือนตัวเองอ่ะพลังงานมันเกิดคุณได้กลับบ้านเก่าคุณจะรู้สึกอบอุ่นใจเป็นพิเศษนะคะพลังงานดาวเสาร์ที่โคจรถอยหลังยังไม่สำแดงฤทธิ์หรอกค่ะนะคะเพราะดาวพุธย้ายเข้าบ้านตัวเองอยู่นะคะจนกว่า มันอยู่กับคุณประมาณตั้งกี่เดือนแหละเพราะฉะนั้นเดือนนี้ยังไม่สำแดงฤทธิ์นะอาจจะสำแดงเดชประมาณช่วงเดือนสิงหากันยาก็เป็นไปได้นะเรื่องงานค่ะ ในด้านของการเงินบ้างล่ะคะเดือนที่แล้วเนี่ยเจ้าดาวศุกร์เขาอยู่ในเรือนที่12เดี๋ยวนะคะผิดนะดาวศุกร์อยู่ในเรือนการเงินของคุณแล้วเดือนที่แล้วนะคะแล้วเดือนนี้ดาวศุกร์เดี๋ยวก็จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์แล้วเพราะฉะนั้นการเงินของคุณอาจารย์มองว่าเดือนที่แล้วค่อนข้างดีมาแล้วนะคะ ก็ไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่ในเดือนนี้นะคะเพราะฉะนั้นพอดาวศุกร์ย้ายเข้าในเรือนที่3น่ะการเจรจาทางการเงินถ้าคุณอยากจะทำธุรกรรมทางการเงินจริงๆนะคนที่เป็นพี่น้องลูกพี่ลูกน้องของคุณน่ะจะสามารถ support ช่วยเหลือแล้วก็ส่งผลต่อการเจรจาทางการเงินให้ได้ผลได้ด้วยนะคะชาวเมถุนดีค่ะเมถุนเป็นพวกสังคมอยู่แล้วนะคะเพื่อนฝูงเยอะอยู่แล้วนะคะแต่ในเดือนนี้อาจารย์มองว่าถ้าเป็นเรื่องของเงินต้องพี่น้องหรือลูกพี่ลูกน้องตัวเองนะคะจะส่งผลดีกับตัวเองมากๆเลยนะ เสน่ห์ทางการงานอีกอย่างหนึ่งอาจารย์ก็ดูมาจากดาวศุกร์และการอ้างอิงไปนะคนที่ทำงานเกี่ยวกับสื่อนะสื่อสาธารณะทำงานที่ต้องใช้การเดินทางนะทำงานที่ต้องใช้ในเรื่องของความเร็วทำงานสนามบินโลจิสติกทำงานเกี่ยวกับรถนะต่างๆจะได้ผลตอบรับเรื่องของเสน่ห์ที่เกิดขึ้นในเดือนนี้ล่ะค่ะแน่นอนเลยนะในด้านของความรักความสัมพันธ์นะคะเรือนที่7นี่ไงเกิดฟูลมูนพระจันทร์เต็มดวงขึ้นตั้งแต่วันที่4มิถุนายนนะคะในเรือนที่7ของคุณจันทร์ square กับเสาร์ full moon ครั้งนี้ square กับดาวเสาร์ในเรือน10เพราะฉะนั้นในเรื่องความสัมพันธ์กับเรื่องการงานอาจจะมาเกี่ยวเนื่องพร้อมๆกันยังไงก็ไม่รู้นะยิ่งคนที่มีความรักในที่ทำงานอาจารย์ก็แนะนำว่าคุณอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังอาจจะโดนจับโป๊ะได้อาจจะความแตก คุณอาจจะเจอกับในลักษณะของ full moon ไงเหมือนเอาสปอตไลท์ส่องเข้าไปในกล่องที่มืดมิดไงอาจารย์บอกแล้วมันจะเห็นอะไรชัดเจนมากยิ่งขึ้นในความสัมพันธ์ที่คุณมีนะคะหลายคนที่มีความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานตัวเองหรือคนในองค์กรก็ถ้าเป็นเรื่องที่ปกติมันก็ดีหรอกแต่ถ้าเป็นอะไรที่คุณต้องปิดบังซ่อนเร้นคุณระวังโป๊ะแตกนะคะอาจารย์เตือนแล้วนะ ทีนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มีความรักใหม่ได้ไหมอาจารย์มองว่าฟูลมูนเกิดขึ้นอ่ะมันคือการสิ้นสุดมากกว่านะหลายคู่อาจจะไม่ได้เจอความรักความสัมพันธ์ใหม่แต่เดี๋ยวอาจารย์เปิดไพ่ประกอบให้นะ ส่วนมากก็จะ ยุติซะมากกว่าหรือเห็นในลักษณะการปิดดีลความชัดเจนในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นแล้วมันไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ในเชิงคู่รักนะคะยังหมายถึง partner หุ้นส่วนคนที่เป็นคู่ค้าธุรกิจของคุณด้วยอ่ะ อาจจะเห็นอุปนิสัยอะไรกันชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็เป็นไปได้นะคะก็เป็นไปได้ทีนี้ในเรื่องของครอบครัวไม่ได้มีอะไรที่เด่นชัดเท่าไหร่นะ ในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของสุขภาพนะคะเกิดเมื่อวันที่6พฤษภาที่ผ่านมานะคะมันเกิด Lunar Eclipse ถ้าคนดูคลิปที่แล้วของอาจารย์เดือนที่แล้วก็จะรู้ว่า Lunar Eclipse คืออะไรจันทรคราสนะคะที่เกิดวันที่6พฤษภาคมเกิดในเรือนสุขภาพของคุณน่ะหลายคนจบปัญหาเก่าๆเกี่ยวกับสุขภาพหลายคน สามารถที่จะอยู่ๆไม่เคยออกกำลังกายก็มาเปลี่ยนแปลงตัวเองละทิ้งการมีพฤติกรรมที่ไม่ดีเกี่ยวกับสุขภาพได้นะไม่สูบบุหรี่นะคะเลิกสูบบุหรี่เลิกกินอาหารขยะอะไรอย่างเงี้ยนะเดือนนี้คุณจะทำได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะเมถุนคุณเป็นคนสังคมอยู่แล้วอะคุณเป็นสายตี้อยู่แล้วนะสายปาร์ตี้นะคะเดือนนี้คุณอาจจะอยากที่จะเขาเรียกว่า รักสุขภาพสักนิดนึงนะไม่ไปสังคมไม่สังสรรค์เยอะหน่อยนะคะอะไรแบบนี้เนาะทีนี้ในเชิงของวันที่4จูน4มิถุนายนอาจารย์บอกว่ามันเกิดนิวมูนเดี๋ยวนะไม่ใช่4วันที่เท่าไหร่แล้วนะเกิดนิวมูน18อาจารย์เขียนผิดนะคะ18เกิดนิวมูนขึ้นในเรือนตัวเองนะคะ18นะคะก็คือวันเดียวกับที่ดาวเสาร์โคจรถอยหลัง ตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปล่ะเกิด new moon ขึ้นในเรือนตัวเองหลายคนเป็นคนใหม่จริงๆเห็นไหมล่ะ new moon คือการเริ่มต้นใหม่พระจันทร์ครบรอบการโคจรครั้งใหม่แล้วการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้เกิดขึ้นในเรือนตัวเองอะนะมันก็ส่งผลที่ดีกับตัวคุณเองนะคะทีนี้เมื่อกี้ที่อาจารย์พูดไว้ในเรื่องเกี่ยวกับดาวพฤหัสกับ North Node ราหูนี่ที่กุมกัน ในราศีพฤษภในเรือนที่12ของคุณมันเกิดขึ้นในเรือนที่12บางคนเนี่ยถ้าในพื้นดวงมีความอ่อนแออยู่แล้วนะคะชาวเมถุนขาในช่วงปีนี้อาจจะเป็นปีที่คุณน่ะแสงสว่างส่องเข้าไปไม่ถึงในเรื่องบางเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของความโชคดีนะคะความโชคดีโชคลาภการได้รับการอุปถัมภ์อะไรแบบนี้อาจจะส่งไม่ถึงคุณนะคะแต่เพราะดาวพฤหัสมันอยู่ในเรือนที่12ไงมันคือคนที่ต้องเสียสละ ต้องทำอะไรเพื่อผู้อื่นต้องปิดทองหลังพระต้องทำอะไรที่เป็นเรื่องของการเสียสละอยู่เนืองๆนะคะถึงจะตอบโจทย์ดวงชะตาในปีนี้เนาะทีนี้เหตุการณ์ตั้งแต่ต้นเดือนที่อาจารย์บอกว่าราหูกุมกับดาวพฤหัสพอมันเกิดในเรือนที่12มันคือมุมอับของชีวิตไงเนาะแล้วดาวพฤหัสอยู่ในเรือน12คุณปีนึงอะนะประมาณปีนึงปีนี้ทั้งปีแหละนะคะ มันก็ส่งผลในเรื่องของ connection ทางจิตวิญญาณล่ะ หลายคนอาจจะตื่นรู้ในเรื่องของการเยียวยา healing ใจตัวเองนะคะจากที่ไม่เคย sensitive กับอารมณ์ภายในตัวเองอาจจะได้มาดูแลตัวเองมาเยียวยารักษาความรู้สึกตัวเองนะคะแล้วก็ส่งผลดีต่อคุณในเชิงจิตวิญญาณว่างั้นนะคะว่างั้นทีนี้ในเรื่องการเดินทางก็เหมือนกันล่ะอาจารย์บอกไปแล้วตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะตอนที่ เกิดตั้งแต่ต้นเดือนน่ะพลูโตอ่ะเล็งกับดาวอังคารแล้วก็เล็งกับดาวศุกร์เนี่ยพอมันเล็งกันแบบนี้ในราศีสิงห์อีกคนที่ต้องเดินทางนะระวังอุบัติเหตุอ่ะอันนี้สำคัญ อุบัติเหตุเล็กน้อยนะคะหรือการผ่าตัดเข้าโรงพยาบาลการบาดเจ็บการป่วยกระทันหันโดยมากมันจะเกิดกับการเดินทางคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับรถเรือเครื่องบินใดๆที่ต้องมีการเดินทางนะคะอาจารย์แนะนำให้เพิ่มความระมัดระวังเข้าไปในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนะโอเค อาจารย์จะหยิบไพ่3ใบเหมือนเดิม ใบแรกที่ได้นะคะ9คทานะคะ9คทาบ่งบอกถึงลักษณะของการงานที่ คุณอาจจะต้องมีการฝ่าฟันหน่อยจักรวาลกำลังบอกว่าคุณเห็นไหมเนี่ยคุณสู้มาแค่ไหนแล้วมันกำลังจะเสร็จแล้วโปรเจกต์นี้อย่าได้ท้ออย่าได้ท้ออย่าได้ย่อท้ออย่าได้ถอยนะคะอีกอันเดียวไม้คทาอีกอันเดียว9อันคุณปักเรียบร้อยแล้วอีกอันเดียวคุณต้องสู้กับมันนะถึงแม้คุณจะหัวร้างข้างแตกก็ตามนะ และในอีกมุมมองหนึ่งนะคะหลายๆคนจักรวาลกำลังสื่อว่าคุณกำลังทำงานอะไรบางอย่างที่มันไม่คุ้มค่ากับ สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปหรือเปล่า ต้องย้อนกลับมาดูนะตรงนี้นะทำไมอาจารย์ถึง ไม่สามารถฟันธงได้ 100% เวลาใช้ไพ่สังเกตไหมเพราะอาจารย์ไม่ได้ดูดวงคุณคนเดียวค่ะอาจารย์ไม่รู้ว่าชาวราศีเมถุนแล้วลัคนาอะไรอีกล่ะแต่ละคนที่ย้อนมาดูคลิปอาจารย์เนี่ยอาจารย์ต้องพูดให้หมดในสิ่งที่มันมีโอกาสจะเป็นไปได้อย่าลืมมันคือการพยากรณ์แต่ถ้าเป็นดวงคุณคนเดียวเนี่ยอาจารย์ฟันธงเลยค่ะอาจารย์ฟันลงไปเลยนะคะว่าเป็นเรื่องใดๆนะคะใบที่2 10คทาคุณดูไพ่อาจารย์สิ9คทา10คทาเกิดพร้อมกันแสดงว่าการงานของคุณหนักไหมหนักสิเหนื่อยไหมเหนื่อยสิแบกหามนะคะแต่ขอให้เชื่อว่าความคุ้มค่ามันจะปรากฏขึ้นนะไพ่ใบสุดท้ายคือ5เหรียญคุณดูนะมันคือไพ่ของความอัตคัด ภาระการงานที่เป็นภาระของคุณหลายคนอยู่กับงานที่เป็นภาระจนเรารู้สึกว่าถอนตัวไม่ได้จนเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยนะฮะหรือทางด้านปัจจัยทางการเงินคุณมีเกณฑ์ของการที่ระวังคนมาเป็นภาระเราอะ การหยิบยืมเงินหรือการที่คุณต้องให้ใครจัดการเรื่องการเงินของคุณระวังมันจะเกี่ยวข้องกับภาระแล้วส่งผลเสียกับคุณในระยะยาวนะคะต้องระมัดระวังก็อย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วว่าดาวศุกร์ของคุณออกจากเดือนการเงินเดือนที่แล้วแล้วเดือนนี้มันไม่เด่นสักเท่าไหร่นะแล้วดาวพฤหัสก็อยู่มุมอับของดวงชะตาอีกอะเพราะฉะนั้นระวังการเป็นภาระไม่ควรให้ใครยืมเงินเลยนะคะเรื่องโชคลาภไม่ต้องถามถึงเลยค่ะนะคะเมถุนเอาพลังงานตรงนี้มาเริ่มต้นกับตัวเองใหม่แล้วรอเดือนต่อไปนะคะดาวประจำตัวเราย้ายเข้าเรือนที่2ดาวพุธย้ายเข้าเรือน2ค่อยว่ากันนะอาจารย์ขอ Oracle 3 ใบสิคะใบแรก We shall meet again ในด้านความรักความสัมพันธ์บ่งบอกถึงลักษณะของการที่คนรักคู่รักย้อนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งหลายคนที่อาจจะจบกันแบบมีปมหรือมีปัญหาเลิกกันไม่ดีจบกันไม่ดีนะคะฟูมูลมันเกิดนะคะมันทำให้คุณเห็นชัดในความสัมพันธ์อาจจะได้มีโอกาสย้อนกลับมาคุยมาแก้ไขความสัมพันธ์ใดๆกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ Hunted by your ex คุณดูสิ ตามล่าโดยแฟนเก่าอ่ะแล้วดาวเสาร์โคจรถอยหลังอ่ะวันที่10 มิถุนายนน่ะอาจารย์บอกเลยว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นชัดมากกับคนที่เอาเรื่องงานกับเรื่องความรักมาเกี่ยวกันอ่ะหรืองานกับรักคุณอยู่ที่เดียวกันอันนี้จะเกิดชัดมากๆเลยนะคะแต่ ไอ้เรื่องแฟนเก่าจะย้อนกลับแล้วจะชัดเจนสุดๆเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงที่ดาวศุกร์โคจรถอยหลังในเดือนกรกฎาคมต่างหากเดี๋ยวรอคลิปของเดือนหน้านะคะนี่ทุกราศีล่ะนะ Let go ค่ะใบสุดท้ายจักรวาลบอกว่าถ้าความสัมพันธ์มันไม่ดีคุณต้องปล่อยมันไปหรือปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระปลดพันธนาการตัวเองในด้านความสัมพันธ์ซะทุกอย่างก็จะดีขึ้นคนโสดเหมาะกับการมีคู่หรือเปล่าในเดือนนี้อาจารย์ว่ายัง เหมาะกับการสะสางตัวเองมากกว่านะคะดูแลใจตัวเองศึกษาตัวเองก่อนนะคะที่ มีคู่อยู่แล้วนะคะก็อาจจะต้อง คุณเห็นอะไรชัดเจนในคู่ของคุณมากขึ้นวิธีการสำคัญที่สุดอาจารย์ไม่เห็นเกณฑ์การเลิกที่มันชัดเจนเพราะฉะนั้นคุณแค่ปรับความเข้าใจและคุยกันก็จะไปกันต่อได้นะคะอาจารย์กลัวเหลือเกินว่าไอคนที่มีคู่นี่แหละจะมีความสัมพันธ์ของเก่าย้อนกลับคืนมาให้คุณต้องปวดหัวมีเรื่องมือที่3ทีนี้ถ้าเป็นในส่วนของคนที่มีครอบครัวแล้วเป็นครอบครัวเลยแต่งงานแล้วนะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำว่า ของเก่ากลับคืนถ้าคุณยังมีปมมีความสัมพันธ์ที่คาราคาซังกันอยู่นะคะโดยภาพรวมแล้วชาวลัคนาราศีเมถุนในเดือนนี้นะคะอาจารย์มองว่าเป็นบวกแน่นอนนะคะเป็นบวกแน่นอนต้อนรับเดือนเกิดใหม่นะคะเอาล่ะแต่มันเป็นช่วงเดือนเกิดที่บังเอิญดาวก็โคจรถอยหลังนะดาวเสาร์ก็ถอยหลังและทำมุมเล็งทำมุมที่ส่งผลที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้น เอาล่ะเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นและผ่านพ้นไปถือว่าเดือนนี้เป็นจุดเริ่มต้นชีวิตใหม่ของชาวเมถุนแล้วกันเดือนหน้าอาจารย์ว่าจะมีสิ่งที่ดีรออยู่มากกว่านี้แน่นอนนะคะเดือนนี้ลาไปแล้วขอบคุณมากสวัสดีค่ะ